ได้ไหม ออกมาไหม เออมันลื่นถลายจับดีๆ จับดีๆจับยังไงดีถึงจะไม่ลื่น อืมใช่ ตุ่ม อ้าวปิดยังไงปิดไง ปิดไงไม่ให้โดนนิ้วหนีบ ปิดระวังนิ้วนะ เก่งมาก แล้วของเก็บด้วยได้ไหมเนี่ยที่ Zen เอาออกมาเก็บด้วยได้ไหม เก็บเข้าลิ้นชักโอ้เก่งนะ เก็บ เออเก่งแฮะ Zen รู้จักเก็บเก็บหมดยัง เก็บให้หมดเลย แล้วเก็บเข้าลิ้นชักไง เร็วเร็ว Zen ทำยังไงลูกเก็บเข้าลิ้นชัก ถูกแล้วถูกต้อง อ้าวแล้วเลือกมาอีกทำไมอ่ะ อ๋อมันใส่ไม่ได้อ๋อเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บ ยังมีอีกยังมีอีกมาช่วยช่วย มาแม่ช่วย เอาแล้วตัว Zen จะลงไปอีกเหรอ อ้าวเอานั่งนั่ง อ่ะแม่ส่งอันนี้ให้ Zen เก็บนะ Zen เก็บนะ ไม่เอา